ฤดูใบไม้ผลิล่ะ ฤดูแห่งการพบปะกับสิ่งใหม่งั้นเหรอ เป้าหมายของปีนี้คือการสร้างทางน้ำให้เสร็จ แล้วก็ก่อสร้างที่พักใหม่ แล้วสุดท้ายก็จัดการกับของเสียที่อยู่ใต้ดินของห้องน้ำที่เคยปล่อยค้างเอาไว้ ขยะเองก็ทับกันอยู่เป็นภูเขา เคยปรึกษากับลูและเทียว่าสามารถจัดการทำอะไรสักอย่าง เช่นเวทมนตร์จัดการได้ไหม อือะ ฉันสามารถหมักให้เป็นชิ้นเล็กๆได้นะ ด้วยเวทมนตร์ กลิ่นมันสุดยอดมากจนแทบเข้าใกล้ไม่ได้ เหมือนโดนปิดตายทิ้งเอาไว้เลย งานหนักเลยล่ะ เอ๋ ใช้สไลม์ด้วยช่วยมั้ยคะ จริงสินะ เพราะสามารถย่อยสลายสิ่งของได้ เคยถูกเอาไปประยุกต์ใช้ในเมืองด้วยนะ เจ้าพวกนั้นเองก็มีเหมือนกันสินะ สไลม์เนี่ย ในโลกแฟนตาซีก็คงไม่แปลกอะไร แต่ความดุร้ายก็ต่างกันไปตามแต่ละเรื่องล่ะนะ แต่สไลม์ในโลกนี้มีประโยชน์เหมือนพนักงานทำความสะอาดน้ำเสียสินะ แล้วจะไปจับสไลม์พวกนี้จากที่ไหนเหรอ คิดว่าคงหาได้ใกล้ๆแถวบึงน้ำล่ะค่ะ ไว้เป็นหน้าที่ฉันเองค่ะ จะไปหามาให้ภายใน10 วันเอง ฝากด้วยล่ะ หลังจากนั้นผมก็ปล่อยห้องน้ำเก่าๆทิ้งเอาไว้ แล้วสร้างห้องน้ำใหม่ขึ้นมาแทน สไลม์ที่เทียนำกลับมานั้นตัวเล็กนิดเดียว นี่คือขนาดมาตรฐานงั้นเหรอ เพราะเป็นมอนสเตอร์ในป่าน่ะค่ะ ก็ราวๆนี้แหละ ในความคิดของผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้ซะหน่อย เหมือนกับลูกเบสบอลนุ่มๆเลย เพราะพวกนี้มันกินซากศพไม่ก็ของเสียจึงถูกเรียกว่าผู้เก็บกวาดแห่งผืนป่าเอย ผู้เก็บกวาดแห่งทุ่งราบเอย ผู้เก็บกวาดของดันเจี้ยนเอย แค่ปล่อยมันทิ้งไว้ก็จะดีขึ้นเหรอ โดยทั่วไปก็ทำแบบนั้นแหละค่ะ แต่ว่า มีอะไรงั้นเหรอ หวังว่าคงไม่ถูกพวกคุโระหรือซาบุตงกินนะ เพิ่งนึกขึ้นได้ตอนจับมาล่ะค่ะ เออ ยังไงก็เรียกคุโระกับซาบุตงมาก่อนแล้วกัน กินมั้ย เนื่องจากมีของกินอื่นๆอร่อยมากกว่าเลยไม่มีปัญหาอะไร งั้นอยากให้ช่วยสนิทกันกับคนที่มาอยู่อาศัยใหม่ด้วยนะ แล้วก็ฝากบอกพวกลูกๆด้วยล่ะ ว่านอนสอนง่าย สไลม์เทียบกับสไลม์ที่เทียจับกลับมาด้วยนั้นมี17ตัวแบ่งไว้ในห้องน้ำใหม่กับห้องน้ำของพวกเลียอย่างละ2ตัว ส่วนห้องน้ำที่อยู่โซน หมานั้นใช้สามตัว ส่วนห้องน้ำเก่านั้นจับ10ตัวที่เหลือยัดลงไปในรู ฝากด้วยล่ะพวกนาย